สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเด็กชายบุญรอด family นะคะ มาดู ช้างอัดกระป๋องนะคะ รู้สึกว่าถังนี่จะแบบเล็กไปแล้วนะคะ แต่ก็เต็มที่เลยนะคะ วันนี้เต็มที่เลย สนุก โอ้โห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  โอ้ยน้องดีใจน้องชอบ น้องปลื้ม
ตัวนอนแล้ว
เอ้ยน้องสบายใจจังเลยอ่ะ
ลงไปช่วยได้
โอ้โห มีความสุขมากๆเลยแม่ๆจ๋า โอ้โหโอ้โหโอ้โห รุนแรงนะเนี่ย รู้สึกว่าถังจะบางเลยนะคะอุ้ย น้ำกระเซ็นน้ำกระเซ็นเลย โอ้แม่เป็นห่วงแม่เป็นห่วงนะคะแม่เป็นห่วงแล้วดูสัญชาตญาณความเป็นแม่ของสาวไม้นะคะ ก็เป็นห่วงลูกเลย เรียกลูกกลับบ้านด่วน ลูกลุกขึ้นไหมเนาะลูกจ๋า อึ๊บเอาใจช่วยน้องรอด
โอ้ยดำหมดเลย
ไปละ น้ำอะไรเนาะอันนี้คือน้ำโกโก้หรือเปล่า โกโก้บุญรอดนะคะดำปีเลยไม่อาบน้ำเหรอลูก โอ้ยสนุกสนานอุ้ยเหมือนไม่เคยเล่นมา3 ชาติแล้วแม่ค่ะ ดูงานนะคะใช้ความน้องมันสามารถทะลุได้เลยนะ สุขกายสบายใจนะคะผลไม้กินอิ่มนอนหลับนะคะ โอ้โหพอได้อาบน้ำนะคะ ตัวก็ไม่ต้องน้องรอดโอ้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  ควานก็ต้องคอยดุตลอดนะคะเพราะว่ากลัวของมันเสียหายนะคะ กลัวของเสียหายเนาะคุณแม่จ๋าอ้าวงอนอ้ายไปคุกอันนี้แน่ๆเลย
เล่นดีแล้ว
ไปเล่นพวกหญ้าพวกอะไรนะคะ แม่ควานคิดว่าน่าจะแบบชอบเนาะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วใช่ไหม มาลงต่อนะคะมาลงต่อเลย ต้องบางทีก็ต้องดุเขาบ้างอะไรเขาบ้างเนาะคุณแม่เพราะว่าเขาเองก็ยังไม่ได้ฝึกเลยเดี๋ยวจะ โตไปเรื่อยๆก็จะยากแต่ว่าเราคิดว่าไม่ยากนะคะเพราะว่าเราขี้กลัวมากแค่ส่งเสียงให้ก็หัวใจจะวายแล้วนะคะคุณแม่คะ โอ้โหตัวบะเอิกบะอากมากนะคะลูกชายแม่ๆจากเด็กน้อยที่ใส่เฝือกแผลผุพองในวันนั้นนะคะ สู่วันนี้นี่คือแบบดีใจมากที่ทุกท่านคอยเอ็นดูเมตตา บางท่านก็ติดตามพัฒนาการเฝ้ามองตั้งแต่เด็กจนโตเลยจนตอนนี้เป็นหนุ่มแล้วเอาไปแล้ว ไปเอาอะไรอ่ะไปเอาอะไร
เอาห่วงยางลงน้ำด้วยบอ
ไม่ได้นะห่วงยางลงน้ำด้วยไม่ได้นะไม่ต้องน้องรอดอุ๊ยแตกแตก
นี่
แตกแตนเลยน้องรอดอย่าทำลูกน้องควานอย่า
เอา
เอาไปแล้วไปแล้ว
หักเลย
หักเลยเหรอ ต้องคอยดุเขานะคะคุณแม่
หูแตกเลย
แตกเลย มานี่มานี่ เอาพอให้เล่นดีๆไม่เล่นนะ โอ้โห ดูนะคะ นี่นี่ ชอบใจใหญ่เลย พอแล้วเนาะน้ำเนี่ย แค่นี้น่าจะพอแล้ว เพราะว่าแบบเอาไว้เยอะได้ก็ล้นออกอยู่ดีนะคะ แม่ๆจ๋าโอ้โห ดูเขาสนุกสนานไม่มีใครเกิน โอ้โหดูนะคะ มีความสุขมากอันนี้ก็นำคลิปเนาะ <laughs> กักปิดน้ำให้หน่อย เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว อย่าทำน้องรอด โอ้โห เดี๋ยวให้เลิกเลยนะ มันจะพังแล้วนะ โอ้โห โอ้โห เออ พังค่ะ น้องควานมาเก็บมาปิดน้ำเก็บเลยลูก แตกแล้ว แตกไปแล้วนะคะ โอ้โห ไม่เกรงใจเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกระบะที่ได้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เอาให้สุดลูก <laughs> เออไอ้ฟาดงงฟาดงาก็มานะคะ ขนาดโดนดุบ้างอะไรบ้างนะคะ แม่ๆยังไม่จำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าไม่เคยกลัวนะคะ หักแล้ว เออหักแล้วผลงาน นะคะ บอกเลยว่าไม่เคยกลัวนะคะ เต็มที่หรือยัง อันนี้ก็ตามสไตล์นะคะ อีกนิดนึงอ่ะเอาน้ำออกให้หมดเลย ดูซิว่าจะเป็นยังไง ถ้าพังนี่ร้องไห้นะน้องรอดเออเอาพับแล้ว พับแล้วสู้ชีวิตมากนะคะ ถังน้ำน้องรอด เอาให้เต็มที่เอา ไม่ได้เชียร์นะคะแม่ๆแต่นานๆให้เล่นทีก็ตาม step เลย
ไม่ได้เล่นน้ำแล้วนะ
<laughs> น้องควานบอกครั้งสุดท้ายนะล้อเล่นนะคะ ไม่หรอก ก็มีความสุขนะคะ นี่โอ้ยจัดเต็มปลาเค็มหวาน วันนี้แม่ควานก็นำคลิปเนาะมาให้แม่ๆได้ชื่นใจนานๆทีปีหนนะคะ ได้ลงน้ำเล่นยิ่งกว่าวันสงกรานต์อีกนะคะ เอออ้อยสนุกสนาน บันเทิงแบบโกโก้รถเออน้องรอดไอ้แม่ควานลุ้นตลอดเลยนะคะ บ้าพลังมากเลยนะคะ ตอนนี้อย่านะ เนี่ยเหตุผลที่ไปไหนต้องพยายามล่ามโซ่ไว้เพราะกลัวใจน้องเขามากๆเลยนะคะ อะไรต่อไม่เอานะ หลัวไม่เอานะคะ วันนี้นะคะแม่ควานก็นำคลิปนะคะ น้องบุญรอดแต่เพียงเท่านี้มาฝากแม่ๆหวังว่าจะมีความเพลิดเพลินกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ